สวัสดีครับทุกท่าน ก็อยากจะรู้นะครับว่าพิธากับด้อมส้มได้เคลียร์กันจบหรือยัง กรณีที่ก่อนหน้านี้ด้อมส้มออกมาประกาศขึงขังเลยนะครับว่าพรรคก้าวไกลนี้ ไม่ได้พูดไม่ได้ติดต่อหรือก็ไม่ได้เคลียร์กับเรื่องหนึ่งหนึ่งสองหรือเรื่องอะไรกับพรรคอื่นเลย ก็คือที่ที่พรรคก้าวไกลเนี่ย ไม่ได้พิธาเป็นนายกในรอบที่แล้วน่ะ เป็นเพราะว่า ตัวเองน่ะโดนกลั่นแกล้งจากพรรคอื่นๆ หรือโดนกลั่นแกล้งจากสว หรือแม้กระทั่งว่า ถูกกล่าวหานะครับ เรื่องเกี่ยวกับหนึ่งหนึ่งสองแล้วเขาก็เอามาเป็นประเด็นที่เชื่อมโยงว่า ต่อให้นะฟังดีๆนะครับด้อมส้มยืนยันเสียงชัดเจนว่า ต่อให้ถอยหนึ่งหนึ่งสอง เขาก็ไม่ยกมือให้กับพิธา นะครับ อาจจะจริงครับสิ่งที่คุณรู้มา เรื่องเกี่ยวกับเรื่องถอยหนึ่งหนึ่งสองนี้ก็คือหลังจากที่ โหวตพิธาไม่ได้แล้ว แต่ก่อนโหวต แต่ก่อนโหวตนั้นมีการพูดคุยเรื่องนี้ครับด้อม ด้อมส้มทั้งหลาย ยังไม่รู้ว่าก่อนโหวตนั้น เขาพูดกันยังไงไปฟังพิธา ไปฟังพิธาในรายการแฉของคุณมดดำ พิธาพูดชัดเจนเลย ว่าตัวเองน่ะ ถ้าถอย นะครับ ในสภาวันนั้นน่ะวันที่สิบสามน่ะ ถ้าถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสอง ภูมิใจไทยจะยกมือให้หรือเจ็ดสิบเอ็ดคนของของสสเจ็ดสิบเอ็ดคนนั้นจะยกมือสนับสนุน แต่พิธาไม่ถอยครับ อ้าว แล้วด้อมส้มจะทำไง ด้อมส้มบอกว่าต่อให้ถอยเขาก็ไม่ยกมือให้แต่พิธาบอกว่าถ้าถอยพิธาได้เป็นนายก ใครโกหกครับ ใครพูดย้อนแย้ง นี่มันเป็นหลักฐาน ที่แบบว่าชัดเจนเลยทำให้คนไทยตาสว่าง คนที่พูดอย่างทำอย่าง คนที่พูดออกมาแล้วไปดูถูกคนอื่นว่าตบัดสัตว์ครับ พรรคก้าวไกลพยายามตีกินประเด็นนี้ว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์ คือทรยศคะแนนเสียงตัวเองไปจับมือกับสามปอ ทั้งๆที่พรรคเพื่อไทยนั้นพยายามพูดคุยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองพยายามพูดคุยกับพรรคก้าวไกลและพยายามพูดคุยกับทุกพรรค ก้าวไกลยืนยืนยันว่าไม่ถอย แล้ว เอาสองร้อยเก้าสิบเก้า นโยบายเป็นประกัน ว่าที่ตัวเองหาเสียงไว้นะ ถ้า ถ้าแก้หนึ่งหนึ่งสองไม่ได้ไม่ยอมทำไม่ยอมถอย นี่คือปัญหาใหญ่ครับ ทั้งๆที่ด้อมส้มมามาออกข่าวอีกแบบนึง สุดท้ายแล้วมาโยนความผิดให้กับพรรคเพื่อไทย เพื่อไทยพยายามเต็มที่ถึงจำเป็นต้อง ผลักพรรคก้าวไกลออกไปครับ ผลักออกครับ ถามว่าใครเป็นคนฉีก เอ็ม โอ ยู ฟังผมดีๆนะครับ จะได้เข้าใจตรงกัน เอ็ม โอ ยู น่ะสร้างขึ้นแปดพรรค ตั้งแต่เริ่มต้น แล้วในแปดพรรคเขาก็สนับสนุนพรรคก้าวไกลให้ ผลักดันให้ตั้งรัฐบาลให้ได้ ให้จนสุดกำลังจนสุดความสามารถแล้ว สุดท้ายแล้วทำไปสองรอบไม่ได้ เอ็ม โอ ยู จบสิ้นลงครับ เอ็ม โอ ยู จบสิ้นนะ พรรคก้าวไกลตั้งรัฐบาลไม่ได้ เอ็ม โอ ยู ยุติไปเรียบร้อยครับ แล้วก็ให้ส่งมอบให้กับพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะไปหาเสียงมาเติม หาเสียงอื่นๆมาเติม เพราะพรรคก้าวไกลใน เอ็ม โอ ยู รอบแรกทำไม่ได้แล้ว สรุปแล้วก็คือให้อำนาจพรรคเพื่อไทยเขา แล้วพรรคเพื่อไทยเขาไปคุยกับพรรคอื่นๆ ก็ได้คำตอบมาว่า พรรคอื่นๆไม่ต้องมาคุยกันแล้ว เรื่องเกี่ยวกับเรื่องก้าวไกล ปฏิเสธว่าจะไม่รับก้าวไกลโดยเด็ดขาด นี่คือเป็นที่มาหลังจากที่ พรรคก้าวไกลนั้นมีโอกาสที่จะตั้งรัฐบาลได้ แต่ไม่ยอมถอยหนึ่งหนึ่งสองหัวชนฝา สวก็ขอ สสเขาก็ขอในสภา เขาพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับ แต่ก็ยังจะพยายามแถ แล้วก็มาโยนความผิดว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตย์ ซึ่งไม่จริงครับ พรรคเพื่อไทยนั้น เขาทำตามความสามารถและก็ทำตามเจตนารมณ์ของ สิบเอ็ด ล้านเสียงที่เลือกเข้าไป สิบเอ็ด ล้านเสียงไม่มีใครตำหนิพรรคเพื่อไทยเลยว่าตบัดสัตย์ สิบเอ็ด ล้านเสียงเลือกพรรคเพื่อไทยให้ไปเป็นรัฐบาล แล้วก็พรรคเพื่อไทยก็ไปจับเสียงอื่นๆเพิ่มเติมจากพรรคอื่นๆมาได้ ซึ่งมากกว่า พรรคก้าวไกลที่แอบอ้าง สิบสี่ ล้านเสียง นะแล้วก็เขาก็ตั้งรัฐบาลได้ มีนายกชื่อเศรษฐาทวีสิน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นไปตามขั้นตอน แต่ด้อมส้มผูกใจเจ็บ เล่นไม่เลิก กล่าวหาพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์ด่าคนเสื้อแดงว่าโง่ อ้าว คนเสื้อแดง เขาเลือกพรรคเพื่อไทยให้เป็นรัฐบาล แล้วคนเสื้อแดงเขาหนุนก้าวไกลมาตลอด มึงมาพูดแบบนี้ จบสิครับ สิบสี่ ล้านเสียงไม่มีทางที่จะได้อีกในรอบถัดไป ทำไมผมถึงมั่นใจอย่างนั้น ประชาชนรู้กำพืชก้าวไกลแล้วว่า คะแนนเสียงทุกคะแนนเสียง ที่หลอกให้ลงคะแนนเสียงมาเนี่ย นโยบายสามร้อยข้อเอามาเป็นตัวประกันแค่หนึ่งข้อทำไม่ได้ก็คือล้มล้มกระดานล้ม มติของสิบสี่ล้านเสียงนั้น คือหลอกลวงทั้งหมดว่า นโยบายอื่นๆไม่สามารถไปต่อได้นะ ถ้าไม่แก้หนึ่งหนึ่งสอง เอาหนึ่งหนึ่งสองมาเป็นตัวค้ำประกัน เพื่อสนองใคร เพื่อสนองใครครับ แล้วถามนะครับ กลับไปถามประชาชน สิบสี่ ล้านเสียงที่ตัวเองแอบอ้างหรือยังว่า ให้ตัวเองมาตั้งรัฐบาลเพื่อ หนึ่งหนึ่งสอง เท่านั้นเหรอ อย่างอื่นไม่ทำเลยใช่ไหม ถ้าไม่ได้ หนึ่งหนึ่งสอง นี่คืออย่างอื่นจะไม่ทำเลย แบบนั้นใช่ไหม นี่ถึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คนไทยได้เห็นว่า ธาตุแท้ของก้าวไกล ที่เป็นโผล่ออกมา พอหางโผล่แล้วปุ๊บ คุณอย่ามาฝันครับ สิบสี่ ล้านเสียงเป็นแค่รอบเดียว เพราะอะไร พ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา เขาก็อยากได้เงิน สามพัน เขาก็หวังว่าเออ เลือกพรรคนี้แบ่งใจไปหน่อย เพราะปาร์ตี้ลิสต์มัน มัน มันแยกได้ไง เพราะคุณเลือกเขตไปแล้ว ปาร์ตี้ลิสต์ก็เลือก ก็เลยแบ่งใจมาเลือกก้าวไกล ทั้งๆที่ไม่รู้จัก ทั้งๆที่ไม่คิดว่าเขาจะเอาประเด็นหนึ่งหนึ่งสองมาต่อรองกับคะแนนเสียงที่ให้ ถ้ารู้แบบนี้ประชาชนไม่ลงคะแนนเสียงให้ครับ เพราะเขาคิดว่าลงไปแล้วจะได้เงินคนชรา สามพัน แต่สุดท้ายแล้วก็หลอกลวงเขา คนที่เป็นวัยทำงาน คนที่ทำงานอยู่กทม หรือทำงานอยู่ในโรงงานต่างๆ ก็กล่าวว่า โอ้ ถ้าได้มา สามพัน นะเว้ย พ่อแม่ปู่ย่าตายายฉัน โอเค น่าสนใจ บ้านฉันมีอยู่สองคน บ้านฉันมีอยู่สามคนนะคนแก่ๆ เราจะไม่จำเป็นต้องโอนเงินไปให้แล้วไง เฮ้ยได้มีสองคนได้เดือนละหกพันพออยู่ ค่าน้ำค่าไฟก็มีได้ค่ากินไป ตัวเองโอนกลับไปเล็กๆน้อยๆสบาย โอนกลับไปพันสองพันก็สบายแล้ว เพราะว่าพ่อแม่มีเงินใช้เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งหัวละสามพัน มันสามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในบ้านให้คนแก่อยู่ได้แบบสุขสบาย เขาคิดแบบนี้ ตอนที่ลงคะแนนเสียงนะ แต่หลังจากลงคะแนนเสียงเรียบร้อยแล้วบอกว่าต้องไปตัดงบตรงนั้นมา ต้องไปเอางบสามบอกที่มาเงิน สามพัน ทีหลังว่าต้องต้องตัดงบกองทัพให้ได้ก่อนนะ ถึงจะได้เงินก้อนนี้ เอาแล้วแล้วเมื่อไหร่มันจะไปตัดงบงบกองทัพได้ล่ะครับ จึงเป็นที่มาของอ๋อไอ้ที่หาเสียงนโยบายต่างๆมาเนี่ยคือ คือเป็นตัวตัวล่อเหรอ นี่แหละครับ มันเข้าตัวเองไปด่าพรรคเพื่อไทยเขาว่าเทคนิคการหาเสียง ตัวเองทำแบบนี้เพื่อหนึ่งหนึ่งสองเท่านั้น แล้วไม่เอานโยบายอื่นเลย นี่ก็เป็นเทคนิคการหาเสียงเช่นกันใช่หรือไม่ อยากจะฝากสสนะครับ เข้าไปถามในสภา อยากจะถามสสพรรคก้าวไกลทุกคนเลยว่าที่คุณหาเสียงไว้ คุณเจตนาจะทำจริงๆ หรือคุณแค่เจตนาที่จะเอาหนึ่งหนึ่งสองมาเป็นตัวข้ออ้างเพื่อให้แก้ให้ได้ในยุคของคุณ ความหวังสูงสุดของคุณคือแค่แก้หนึ่งหนึ่งสองหรือยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเท่านั้นใช่หรือไม่ อยากจะถามแบบตรงๆ ประชาชนตอนนี้เขาเข้าใจแล้วครับ พิธาพูดมาทุกสิ่งทุกอย่าง มันมีหลายๆประเด็นที่ พูดอย่างหนึ่งทำอย่างหนึ่ง พูดอย่างหนึ่งไปแปลอีกอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะเรื่องนี้สำคัญมากๆเลย ที่บอกว่า เขาสสพรรคอื่น เคยนะเสนอมาแล้วว่าให้ถอย แต่คุณไม่ยอมถอย คุณจะคงไว้ ถ้าคุณถอย คุณก็ได้เป็นนายกแล้ว คุณไม่อยากตบัดสัตว์กับ คะแนน สิบสี่ ล้านเสียงของคุณ เฮ้ย ไม่ใช่ พิธาคิดใหม่ ประเด็นแรก สิบสี่ ล้านเสียงไม่ได้เลือกให้พิธาเพื่อไปแก้ หนึ่งหนึ่งสอง ประเด็นที่สอง พิธาจะเป็นนายกของคน หกสิบเจ็ดสิบ ล้านคน ไม่ได้เป็นนายกของคน สิบสี่ ล้านคน และทุกๆคนเขาก็รับได้ ถ้าพิธาบอกว่าไม่เล่น หนึ่งหนึ่งสอง ประชาชนคนอื่นๆเขาก็รับได้ครับ และเขาก็ว่าให้พิธาทำอีก สองร้อยเก้าสิบเก้า นโยบายที่มีอยู่ ก็ทำไปได้นี่ คิด คิดอะไร ผมไม่เชื่อหรอกครับว่า คนที่มีแนวความคิด จะไม่เข้าใจระบบนี้ ผมถึงมองไว้ว่า ใครอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ คิดเองเออเอง หรือว่ามันมีใบสั่ง ผมอยากรู้ครับ ทำไมทุกสิ่งทุกอย่างมันถึง มันถึงได้แบบ อ่านเกมออกมาแล้วตัวเองไม่ได้เป็นรัฐบาล ยอมทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็จะลากพรรคอื่นไปด้วยนะ จะลากแปดพรรคนั่น เข้าไปสู่โรงเชือดกับตัวเองนะครับ เนี่ยอยากหาเหตุผลตัวนี้ ประเทศไทยเขาไม่ได้ไม่ได้เลือกคุณมาเพื่อที่ให้คุณมาแก้หนึ่งหนึ่งสองนะ เขาหวังเห็นการเมืองใหม่ที่คุณนำเสนอ เวลาคุณไปหาเสียงทั่วไปเนี่ย คุณไปนำเสนอการเมืองใหม่ นำเสนอนโยบายดีๆ นำเสนอวิธีการบริหารแผ่นดินที่ที่จะเป็นในแนวทางแนวทางที่ดีขึ้น ไม่ขัดแย้ง แต่ถ้าถ้ากูไม่ได้ กูขัดแย้งนะ อันนี้คือ วิธีการของน้องๆทำแบบนี้คือคุณสร้าง ข้อแม้ในเรื่องความขัดแย้งครั้งใหม่ จริงไหมครับทุกท่าน อย่าลืมนะครับ อย่าลืม ไอ อาจารย์โชว์นะครับ เดี๋ยวเราจะได้มา พูดคุยกันเพิ่มเติมอีก ก็คืออย่าลืมกด Subscribe ใน YouTube นี้ด้วยครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านมากนะครับวันนี้ สวัสดีครับ